สวัสดีครับผม วันนี้ ผมจะมาทำแคมป์กองไฟหน้าบ้านนะครับผม ก็นี่ลานหน้าบ้านเลย เมื่อเช้าผมถางหญ้าไปแล้วนะครับผม แล้วก็เขี่ยๆดินให้เสมอกัน ก็ตรงนี้จะทำเป็นจุดกางเต็นท์นะครับผม แล้วก็กองไฟจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไม้ไผ่ผมเตรียมมาแล้วนะครับผม ไม่ได้เสียเงินเลยนะครับผม ผมทำแบบไม่เสียเงินเลย ก็นี่นะครับผมไม้ไผ่ตัดมาแล้ว ก็ที่ไม่เสียเงินเพราะว่าผมใช้ของเก่าที่มีอยู่แล้ว หลอดไฟไฟ แอล อี ดี ก็มีแล้วนะครับผม ก็นี่เป็นอันเก่า แล้วก็ทำที่นั่งนะครับผม ผมจะทำที่นั่ง แล้วก็ไปหาพวกตอไม้ แล้วก็ไม้แผ่นที่มีอยู่แล้ว หาตามแถวๆหลังบ้านนะครับผม ก็นี่ ส่วนรั้วไม้ไผ่ก็อัปเดตเลยนะครับผม ยังอยู่นะครับผม ก็มีผุไปแล้วบ้าง ก็ยังอยู่ดี น่าจะเกือบเกือบสองปีได้แล้วมั้งครับ ปีกว่าแล้ว ก็มีผุนิดหน่อย โอเคครับผม เดี๋ยว ผมเตรียมไม้แล้ว ไม่รู้ว่าจะขาดอะไรอีกไหม ก็เดี๋ยวจะมาทำจุดกองไฟตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นที่นั่งนะครับผม ก็มาดูว่าจะทำออกมาเป็นแบบไหน ก็โอเคครับผม เดี๋ยวไปดูกันโอเคครับผม ตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ก็นี่หลานนะครับผม กำลังแล่ไก่เลย เดี๋ยวเราจะย่างไก่กันนะครับผม ก็นี่ทั้งหมดเลย ก็ไฟมีเส้นเดียวนะครับผม เดี๋ยวน่าจะได้ต้องได้เสียตังค์แล้ว งบศูนย์บาท น่าจะไม่ศูนย์บาท <laughs> แต่ถ้าเท่านี้ก็คืองบศูนย์บาทนะครับผม ไม่ได้ใช้จ่ายอะไร ก็มีตรงนี้ที่ทำใส่ฟืน แล้วก็ทำเป็นที่นั่งนะครับผม อันนี้ แล้วก็มีลานเต็นท์ ก็มีตรงนี้อีกที่หนึ่ง แต่เต็นท์อยู่ในเมืองนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะหลังปีใหม่อีกทีหนึ่ง น่าจะได้มากางกันอยู่ โอเคครับผม ก็ที่เหลือเดี๋ยวจะนั่งชิวๆกัน กินบรรยากาศ ก็นี่นะครับผม อ๋อ ลืมตัวนี้ด้วย อันนี้เป็นไฟโซลาร์ เป็นไฟดวงอาทิตย์นะครับผม ใช้โซลาร์เซลล์ ก็ตั้งเป็นเสา นี่ครับผม แต่ถ้ามีไฟมาติดรอบๆนี้ก็น่าจะสวยครับผมเนี่ย ติดตรงตามกำแพง ก็น่าจะช่วงปีใหม่ ก็โอเคครับผมประมาณนี้ ก็งบศูนย์บาทนะครับผมที่ทำทั้งหมด ไม่รวม ไม่รวมของกินของอะไรนะครับผมก็มีขนมมีน้ำ แล้วก็มีตัวนี้ เราเฝ้าอาหาร โอเคครับผม เดี๋ยวที่เหลือก็จะตั้งเป็นทำแบบทิ้งไว้ ก็นั่ง กินบรรยากาศกันชิวๆไป ก็โอเคครับผม